วันนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม 2568 พวกเราก็มาสู่ช่วงฟังธรรมสนทนาธรรม ก่อนที่จะถวายภัตตาหารกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พวกเราเจริญจิตตภาวนาไปแล้ว ต่อไปก็ เป็นการ ฟังธรรม ก็ขอให้พวกเราตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและก็เพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ธรรมะวันนี้เอามาจากพระไตรปิฎกเล่มที่15ข้อ906เล่ม15ข้อ906ยกมาเพื่อเป็นกรณีตัวอย่างให้เราได้ทราบว่า เราปรารถนา จะได้รับผลเช่นไรปรารถนาจะให้ อนาคตข้างหน้าของเราเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับการสร้างเหตุที่ถูกต้องในปัจจุบันนั่นแหละ กรณีศึกษาในเรื่องนี้เอามาจาก ท้าวสักกะหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าพระอินทร์ ท้าวสักกะก็เป็นชื่อที่ปรากฏในพระไตรปิฎก ส่วนบ้านเฮาก็สิคุ้นกันในเรื่องของพระอินทร์ ซึ่ง จะได้เกิดเป็นท้าวสักกะหรือเกิดเป็นพระอินทร์นี่ ว่าง่ายได้ มันมีเหตุมีปัจจัยมีข้อปฏิบัติที่เมื่อสร้างแล้วกระทำแล้วจะได้ เกิดเป็นท้าวสักกะ ท้าวสักกะหรือพระอินทร์เป็นอย่างไร นะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะเป็นหัวหน้าของเทวดาชั้นดาวดึงส์ นี่ ใหญ่เติบนะ ว่าแม่นธรรมดา มนุษย์เฮาคือกันเห็นว่ามนุษย์ก็มีแบบว่าคนทำงาน นะข้าราชการรวมไปถึงพวกผู้ปกครองทั้งหลาย นะไม่หอดนายกรัฐมนตรีไม่หอดรัฐมนตรีประจำกระทรวงนั่นแหละคือกัน เทวดาเขาก็มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้ นะผู้ปกครองนะหรือผู้เป็นหัวหน้า ของเทวดา เหล่าดาวดึงส์ก็คือท้าวสักกะหรือพระอินทร์ และพระอินทร์ ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้ สมัยเป็นมนุษย์เพิ่นก็สร้างเหตุสร้างปัจจัยเอาไว้ เลยทำให้ตายไปแล้ว ก็ได้มาดำรงตำแหน่ง ก็เป็นตัวอย่างให้พวกเราได้เป็นอย่างดีว่าชีวิตของเฮา อนาคตสิเป็นจั่งใด ก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันว่าเฮาสิจัดการจั่งใด เนื่องจากเมื่อคืนนะคุยธรรมะถึงเรื่องการแก้ไขกรรม นะแก้กรรมมันก็แปลกๆแต่ว่าแก้ไขกรรมนี่มันน่าสิใส่ประโยชน์ได้หลาย เพราะกรรมคือการกระทำการแก้ไขกรรมก็คือแก้ไขการกระทำแก้ไขพฤติกรรมของเรา นะ อดีตที่ผ่านมามันแก้บ่ได้เฮาก็เลยเป็นจั่งซี้ แต่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงอนาคต เฮาเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเพราะการกระทำของเราที่มีอยู่ ในตอนนี้นั่นแหละ คือกันนะ case study หรือกรณีศึกษานี้ก็เช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเพิ่นกล่าวเลยว่า ภิกษุทั้งหลายท้าวสักกะ จอมเทพ เมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตบท7ประการได้บริบูรณ์ เพราะเป็นผู้สมาทานวัตบท7ประการ ได้บริบูรณ์ จึงได้เป็นท้าวสักกะ ชัดเจนนะ วัตบทนะข้อปฏิบัติ7ข้อนี่เฮ็ดได้สมบูรณ์จึงได้เป็นท้าวสักกะ ทีนี้วัตบท7ประการมีอย่างแน่ 1. เราพึงเลี้ยงมารดาและบิดาตลอดชีวิต 2. เราพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลตลอดชีวิต 3. เราพึงพูดแต่คำอ่อนหวานตลอดชีวิต 4. เราไม่พึงพูดคำยุยงให้แตกกันตลอดชีวิต 5. เราพึงเป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน 6. เราพึงพูดคำสัตย์จริงตลอดชีวิต 7. เราไม่พึงโกรธตลอดชีวิต และถ้าแม้ความโกรธเกิดขึ้นแก่เรา เราก็จะกำจัดมันเสียโดยฉับพลันทันที ภิกษุทั้งหลายท้าวสักกะจอมเทพเมื่อยังเป็นมนุษย์อยู่ในกาลก่อน ได้สมาทานวัตบท7ประการเหล่านี้ได้บริบูรณ์ เพราะเป็นผู้สมาทานวัตบท7ประการเหล่านี้ได้บริบูรณ์ จึงได้เป็นท้าวสักกะ นี่ ธรรมะบ่ยาวธรรมะบ่สั้น บ่ได้บอกให้พวกเราได้ไปเลียนแบบใด เป็นท้าวสักกะมันก็บ่หม่มการเวียนว่ายในสังสารวัฏเพียงแค่อายุยืนซื่อๆแต่เอามาอ่าน เอามาอธิบายให้พวกเราเพื่อให้เห็นว่า ปรารถนาอะไรก็ตามเราต้องสร้างเหตุให้ถึง เพราะอย่างท้าวสักกะด้วยความที่สร้างเหตุด้วยการประพฤติวัตบท7ประการได้บริบูรณ์ นั่นเอง จึงได้เป็นท้าวสักกะ แล้วบ่แม่นว่าเฮ็ดมือสองมือได้ ทำไปจนตลอดชีวิต ตั้งแต่เลี้ยงมารดาบิดา มาถึงการประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูล มาถึงการพูดคำอ่อนหวานไม่พูดยุยงให้แตกกัน แล้วก็มีจาคะ นะเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะตลอดชีวิต ประพฤติ พูดคำสัตย์จริงตลอดชีวิต แล้วก็ ไม่โกรธตลอดชีวิตหากมันเกิดขึ้นก็ต้องละโดยเร็วพลันทันที ข้อสุดท้ายนี่เฮ็ดบ่ง่ายได้ บ่โกรธบ่เครียดบ่หงุดหงิดผู้ใดทั้งสิ้น นะ แต่ย้อนว่ายังละ บ่ได้เด็ดขาดมันก็เป็นธรรมดาที่ความโกรธอาจเกิดขึ้นได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องละได้โดยเร็วพลันทันทีนี่เด้ เห็นบ่ว่า ปรารถนา สิได้เป็นใหญ่เป็นโตก็ต้องลงทุนลงแรง ท้าวสักกะเป็นหัวหน้าของเทวดาก็ธรรมดาตำแหน่งเขาสูง นะ จะไปอยู่ตรงนั้นได้ก็ต้องสร้างบารมีที่เขาว่ากัน นะสร้างบารมีด้วยอาศัย วัตบท7ประการบ่แม่นสร้างมั่วซั่วใด สร้างเหตุถูกมันจังสิได้คันสร้างเหตุผิดมันก็บ่ได้ นะก็หวังว่าพวกเราเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ลองดูซิว่า อนาคตข้างหน้าเรา ต้องการหรือปรารถนาให้ชีวิตเป็นแบบใด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็ต้องเริ่ม ประพฤติกระทำ ในสิ่งที่จะส่งผลให้ เราสำเร็จตามความปรารถนาในอนาคต เอาใกล้โตเห็นว่าเมื่อเจ้าอยากได้กินข้าวเมื่อเจ้าก็ยังหูเลยว่าต้องสร้างเหตุให้มันถึง ถึงเวลา ก็ไปไถ นะไปคาดนั่นนะ ถึงเวลาก็หว่านข้าวหว่านปุ๋ย ถึงเวลาก็ไปเกี่ยวถึงเวลาก็ตาก มันจังสิได้ คือกัน นะชีวิตของเรานะปรารถนาจะอายุยืนปรารถนาจะมีโรคน้อย ปรารถนาจะเกิดในตระกูลสูงปรารถนาจะมีปัญญามาก ปรารถนาจะมีโภคทรัพย์มากก็สร้างเอา เฮ็ดเอาประพฤติปฏิบัติเอา บ่แม่นว่าขอจังสิได้ ไม่ใช่แบบนี้แน่นอน เห็นน้อยอยากเป็นท้าวสักกะก็ยังบ่แม่นว่าขอซื่อๆและก็บ่สำเร็จเพียงเพราะ ทำทานอย่างเดียว ต้องสร้างบารมีหรือสร้างเหตุปัจจัยอื่นพร้อมๆกันไปด้วย รวมแล้วของท้าวสักกะยัง7ข้อ นี่ล่ะเพิ่นถึงว่าการสร้างบารมีหรือการสั่งสมบารมี คือการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีและถูกต้อง ก็จะส่งผลให้เราสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ ส่งผลให้เราสำเร็จตามที่ตัวเองปรารถนา พระสูตรพวกเฮาก็พอคุ้นกันอยู่ตัวว่า พระผู้มีพระภาคอธิบายอยู่ ปรารถนาสิ่งนี้ก็ให้ทำอย่างนี้นะ ต้องการที่จะได้อย่างนี้ก็ให้มาประพฤติสิ่งนี้ก่อน นะ และที่สำคัญอย่าลืม ความสำเร็จมีได้แก่คนมีศีล ความปรารถนาแห่งใจของคนมีศีลจะสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ นั่นหมายความว่าอย่างน้อย ศีลเฮาต้องดี อย่างน้อยใจเฮาต้องบริสุทธิ์ผ่องใสปราศจากเครื่องกังวลใดๆปราศจากอกุศลธรรม มันถึงสิเป็นเหตุให้เฮาสมปรารถนา เห็นบ่ขนาดสิเป็นท้าวสักกะก็ยังบ่ต้องก็ต้องห้ามมีความโกรธ นะ ก็ต้อง พูดคำสัตย์จริงไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน พูดอ่อนหวานเห็นเนาะ นี่ก็ต้องสร้างเอาเฮ็ดเอาประพฤติเอามันจังสิได้ ก็หวังว่าพวกเราเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ต่อไปนะ ลองเบิ่งกำหนดชะตาชีวิตเจ้าของเองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด แล้วก็ลงมือทำลงมือเฮ็ด อย่าไปมุ่งหวังว่าโอ้บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวตายไปลูกหลานเขาก็เฮ็ดบุญหาดอก มันบ่แน่เด้ออนิจจังใด แต่เห็นบ่บุญเฮ็ดบุญหา ผู้ตายจะว่าปีหนึ่งเฮ็ดจักเที่ย เอาจะนับเบิ่งปีหนึ่งเฮ็ดเกินเพราะหาเที่ยบ่เอา มันบ่เกินหาเที่ยใดแล้วถามว่า สิเอาหยังมาอุดหนุนเจ้าของในภายภาคหน้าคันบ่สร้างเอง แม่นบ่ ก็เห็นในอ้าวมื้อนี้วันครบรอบวันเสียชีวิตนะของพ่อของแม่นะ อ้าวมื้อนี้บุญข้าวสาก อ้าวจบละ เห็นบ่ โอ้มื้อนี้ อะไรเนาะ มื้อสงกรานต์ก็ไปนะซักบังสุกุลซัก เบิดล่ะ มีอีกบ่เอา เห็นบ่ ปีหนึ่งมันสิจักเที่ย จะไปทาลูกทาหลานนั่น ขนาดเขายังกินซุมื้อมื้อละ2คาบ3คาบ บุญกุศลถ้าลูกมาเฮ็ดปีหนึ่งบ่เกิน5เที่ยสิอยู่จั่งใด ดังนั้นดีที่สุดคือทำเองประพฤติเองปฏิบัติเองสั่งสมเองตั้งแต่ปัจจุบัน นะ ทาน ก็เฮ็ด ศีลก็รักษาภาวนาก็ปฏิบัติมันถึงสิครบถ้วน เมื่อเราทำทั้งทานศีลภาวนาเสร็จแล้ว โอกาสที่จะทำให้เราสำเร็จตามความปรารถนามันก็สูง โอกาสที่จะทำให้เราในความเป็นอริยะนะ ได้ ทำให้แจ้งซึ่งนิพพานจะได้บ่ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้มันก็สูงขึ้นอีก นี่แหละ ถึงต้องยกตัวอย่าง กรณีศึกษา case study มาให้พวกเราได้ยินได้ฟัง จะได้บ่จมอยู่กับ กรรมเก่าในอดีต โอ้ยมันคือทุกข์คือยากแท้ไปเฮ็ดหยังมาน้อ สิได้บ่ต้องลำพึงลำพันแล้ว ต้องมองไปทางหน้าว่า อยากให้ชีวิตมันสะดวกสบายราบรื่นสว่างสว่างออก อ้าวต้องลงมือแต่มื้อนี้ละ ตั้งใจรักษาศีลตั้งใจภาวนาให้ดี ลองเบิ่งมันสิสำเร็จตามความปรารถนาส่ำใด เพราะการที่เฮาไปโอ้ยคือเป็นจั่งซั้นคือเป็นจั่งซี้ หมายความว่าเฮาคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆย่อมจมอยู่กับอดีตที่แก้ไขบ่ได้ บ่อยากให้เป็นจั่งซั้น อยากให้มองไปข้างหน้า อยากให้เริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้ แล้วอนาคตก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นไปตามที่เราต้องการนั่นเอง นี่คือธรรมะที่เอามาให้ได้ยินได้ฟังเด้อ ลองกลับไปพิจารณาดู เบิ่งง่ายๆเมื่อเจ้านี่ ก่อนเฒ่าสั่งสมแบบใดมาร่างกายมันก็เป็นจั่งซั้นได้ ผู้ใดเฮ็ดเวียกหลายบ่บำรุงมันก็มีปัญหา ผู้ใด คุม นะ ปริมาณอาหารบ่เก่ง คุมปากเจ้าของบ่เก่ง เห็นดาวเฒ่ามากก็มีแต่โรคมีแต่ภัยถามหานี่เด้ บ่ต้องท่าชาติหน้าเด้ชาตินี้ก็เห็นผลแล้ว นั่นล่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ต้องเริ่มแก้ไขปรับปรุง เดี๋ยวดีเอง เอาละนะก็พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเรามาตั้งใจถวายทานมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด
สาธุ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ได้ตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโทธีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนางสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลททันติสปัญญาวทัญญูวีตมัชรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปัสสนมนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตาถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุ เอากราบพระพร้อมกันครับ